สวัสดีค่ะวันนี้จะมากินนี่สองจานในวันนี้ อันนี้จะมีสายไหม
อันนี
รส้
สำหรับเยลลี่อันนี้สำหรับของกินแบบไม่ใช่เยลลี่
สายไหม
อันนี้เป็นเยลลี่ อันนี้เป็นจานเยลลี่
อันนี้เป็นสายไหมรสโคล่านะมีเลย
นี่ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เอ๊ะพึ่งอย่าพึ่ง นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นโคล่า มีเยอะ มีเยอะนี่เยอะเยอะเยอะมาก อันนี้ก็เป็นอันนี้รสบาร์บีคิว
มันไม่โดนเขา
อันนี้รสบาร์บีคิว
มันไม่โดนเขาว่าขยับนะ
อันนี้เป็น อันนี้มันคืออะไรนะจะไม่ได้แล้ว
บาร์บีคิว
ไม่ใช่อันนี้มันเป็นแบบ ปักกี้ปักกี้ ปักกี้รส
บ็อกกี้บาร์บีคิวบ็อกกี้บาร์บีคิว
อะ อันนี้ปักกี้รสบาร์บีคิวปักกี้ใช่ไหม
บาร์บีคิว
ไปบอกแม่ก่อนอันนี้มันชื่ออะไรนะ อันนี้ชื่ออะไรอ่ะเนี่ย อันนี้มันคืออะไรนะ อันนี้ชื่อมัน
ต้มยำกุ้งต้มยำกุ้ง
แม่จ๋า แม่จ๋าอันนี้ชื่อมันชื่ออะไรนะปัจจุบันมันอะชื่ออะไรนะ
ชอบมาก น้ำยำกุ้ง
ปักกี้เหรอ
ทัฟเฟิลไหมอ่ะ
ปักกี้ทับคู่ เดี๋ยวดูปักกี้นั่นแหละปักกี้ใช่ไหม นี่รสบาร์บีคิว เป็นลูกอม เวลาจะปิดมันก็จะดึงออกไม่ได้ก็ปิดฝามันก็จะปิด ปิดก็วาง อันนี้ก็เป็นอย่าเพิ่งกิน อันนี้ก็เป็น ชีสทูส ชีสอะไรนะ
เขา
ชีสทูส ชีสทูส
หรือว่าโดริโทส
ยูนิโทสเนาะยูนิโทส ภาษาฝรั่งก็จะพูดว่าชีสทูสชีสทูส จะพูดว่ายูนิโทส อันนี้ก็เป็น ผักฝรั่งหลายๆรสอันนี้รส องุ่น อย่าเพิ่งกินบอกอยู่ รสโคลาสตรอเบอรี่ สามรสแล้วตรงนี้ก็องุ่นโคลาสตรอเบอรี่เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นนม
น้ำไม่สั่ง
มีสองสี มีขาวรสแล้วก็สตรอเบอรี่มีเยอะนะ
ขาวสตรอเบอรี่
มากินกัน โคลา ว้าว
ถังขยะอยู่ไหน
น้ำชาเย็นอ่ะ ต่อแค่เลย
แซนว่าไหนของเขา
ก็ลองดูดดิ ของเธอจะขมๆอันนี้เป็นซาเมนโอโคลา เฮ้ยมันก็จะหน่อย ใส่เมนรสโคลานี่ แข็ง อร่อยในปากใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหม ปักกี้
ทำไมเรากินสองอันเนี่ย
ลองชิมครั้งแรก ครั้งแรก ในชีวิต แบบมันหมักฝรั่ง อันเนี้ย เข้าใจผิดแล้ว หมักฝรั่งหมักฝรั่งสายไหมอ่ะ จริงด้วย นี่อันนี้เป็น ปักกี้ ปักกี้
เรียบหน่อยดิ
ไส้มันอ่ะไส้มัน
อืม
ทำไมลองชิมจาน ชิมอันนี้ก่อน ชีสเอ๊ะ อะไรนะ
ชีสบอล
ชีสบอลเอง เอ้ยอยู่ในโทสอยู่ในโทส อยู่ในโทสนะ
ดูดิรถ
ชีสอ่ะ